ครับเพื่อนๆ โอเค ขอแบบชิลๆแล้วกันเนาะ ก็คือ MVP เขาชอบจ้างแบบดึกๆนะครับ พอผมโพสต์ว่ารับงานปุ๊บ แกก็มาก่อนเลยเซิร์ฟแรก คือ <coughs> ผมขอแป๊บนึง ผมมาคิดดูแล้วผมยังไม่ได้สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆเลยนะ แบบเป็นคลิปเป็นอะไรอย่างงี้เนาะ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับเพื่อนๆ 2022 แล้ว อยากให้เพื่อนๆช่วยกัน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าปีนี้ผมจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ แต่ผมก็จะเต็มที่กับทุกๆงานนะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่บ้านแล้ว จริงจัง โอเค ก็ใครอยากได้คลิปแบบไหนหรืออะไรคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจัดให้ตลอดนะครับ แต่ว่าอย่าให้ผมไปเล่นเซิร์ฟนู้นเซิร์ฟนั้นเลยอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นงานต้องไปบอกแอดมินนะครับ ให้มาจ้างผมนะ ไปตามเซิร์ฟที่เขาจ้างอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ก็ขอรีวิวโปรโมชั่นไปเลยด้วยกัน อ่ะ ก็มันอัพโปรใหม่แล้วนะครับ ไม่รู้จะอัพใหม่หรือแล้วหรือยังเนี่ย แม่งขยันจ้างจริงเลย MVP เนี่ยอ๋อ โอ้ย กินข้าวแล้วเหงือก เอ้ย ไอ้พวกข้าวมันชอบไปติดเหงือก โอเคป่ะ เดี๋ยวไปลุยแล้ว เดี๋ยวผมขอกินข้าวแป๊บนึง intro มา
กับลีนและ chemical แค่มีตังค์กับยาดูคนละทีเราไปแบบ critical Hit them all That's why all we need สารเคมีดูดกันฟรีดูดอีกทีเราไปแบบ critical Hit them all
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูอะไรนี่ refresh ให้ดูด้วย คนโคตรเยอะนะครับ เวลาเกือบเที่ยงคืน ไอ้เหี้ย MVP แม่ง comeback คัมบาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ผมไม่รู้จะไหวปะนะ ผมก็เริ่มง่วงๆแล้วเพลียๆแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร งานก็คืองาน เราก็ต้องลุยแบบเต็มที่กับ 4.8 is coming หลายคนอาจจะถาม อ้าวพี่ทำไมไม่เล่น 4.9 อันใหม่ เรามันวัยรุ่นทำทุนครับน้องๆ เชี่ย คือมันไม่ต่างกันมากครับ MVP เสน่ห์ของมัน ผมว่าเสน่ห์ของมันคือแบบว่าคนมาใหม่ก็สามารถเข้ามาได้อะนึกออกปะคือของมันไล่ๆกันนะครับ
Thank you.
แต่เดี๋ยว 4.9 เดี๋ยวรอรอบหน้าอุ๊ยแต่ผมอยากเล่นแบบ ไม่รู้ 4.9 ปืนมันดีหรือเปล่าดิ รอบนั้นปืนคิดแม่งก็เปลี่ยนแม็กช้า กูตรงไปแบบว่าเนี่ย นินจานารุโตะโคโนฮะ เนี่ย ไอ้เหี้ยคนมันจะเป็นนินจาครับนอนๆ โอ้ ไอ้เหี้ย 4.8 แม่งปรับกาก ฮัลโหล มันไม่โดนแรงขนาดนี้นะ โอ้โหเล่นยากแล้วทุกคน โอ้โห แล้วแค่อะไรวะเนี่ยทำไมตัว300มันเยอะจังวะ โอ้ โอ้โห เอาไปเลย โอเคครับทุกคนเราต้องลองให้ครบทุกเซตเริ่มจากไอ้นี้ก่อนเลย โอเค ถือว่ามันก็ยังยิงพวก เกาะไอ้นี่ชุดเดียวอยู่นะ เกาะคอมมานโดอะไรพวกเนี้ย แต่ผมงง 4.8 ว่ะทำไมมัน มันก็รัวเท่านี้นะครับ ไม่รู้อ่ะพูดยาก MVP แม่งแบบ มันปรับแบบอินดี้อยู่นะบางเซตอะ แต่ว่าเรามันทำไม เรามันแบบว่า แป๊บนึงนะ ใส่แต่ตัวไอ้นี่ใส่ครบเซตแล้วไง โอเค 4.7 ก็น่าจะปรับนะครับบางจัดเลย แต่ว่าไอ้พวกนี้มันยังไง นี่ไงมันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของผมไอ้เหี้ยตอนกูล้มไม่มีใครก้มดูกูต้องลุกขึ้นยืนด้วยตัวของกูแล้วจากนั้นมึงเลิกปีนไอ้สัตว์
ทำพ่อ
ไอ้เหี้ย ปล่อยมันไปก่อนนะครับ เฮ้ย VS ไอ้สัตว์เฮ้ยมันเอา VS มาเล่นอย่างนี้เลยเหรอ มาดิ เหี้ยมึงไม่ใช่ส่วนหนึ่งของกูไอ้สัตว์ ตอนกูล้มไม่มีใครก้มดูกูต้องลุกขึ้นยืนด้วยตัวของกูฮะ
ฮัลโหลพอมึงตาย พอมึงตายยัง
อะไรวะน่ะ
พอมึงตายยัง
โอ้ไอ้เหี้ย 4.7 มันก็ปรับนะครับ แล้วเราทำไงทุกคนนี่ไงเราก็เปลี่ยนดิ จากนั้นกูเลิกคิด I smoke my weed be here for so long อยู่ที่นี่ นี่ไง ไอ้สายเนี่ยมัน come back มาดิ ให้มันรู้บ้างเซตเติมเงินก็คือเซตเติมเงิน กูไม่อยากจะทนเคยเกิดเป็นคนจน มาดิ สัตว์เที่ยงคืนแล้วไงกูไม่ง่วงกูดีด แต่ผมคิดว่าผมต้องซื้อตู้นะครับ นี่ก็มึนเลยมานั่งเพลินเลย มันยังไงมันก็ต้องซื้ออ่ะทุกคนแป๊บนึงหาทำเลก่อนนะ 4.8 อ่ะมันปรับดูดิดูมันยิงผมดิมันเป็นไปไม่ได้ What the fuck โอ้ย
แล้วบนตึกใหม่ดิสอ่ะ
ไม่ดีด มาดิไอสัตว์ขัดขวางการซื้อตู้กูไม่ได้หรอกครับน้อนๆ ไอที่ดูแล้วไม่อินขอโทษด้วยพอดีรวย GC มันต้องซื้อนะครับเพื่อนๆเสียดาย โอ้ย มาดิ เฮียมึงไม่ใช่ส่วนหนึ่งของกูไอสัตว์ ตอนกูล้มไม่มีใครก้มดูกูต้องลุกขึ้นยืนด้วยตัวของกู นี่แล้วจากนั้นกูเริ่มวิ่ง แล้วกูสวนมัน แป๊บนึง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เอามันดิเอามันดิ
That's how we go go กูไม่อยากจะทน ไม่รู้ไอ้พวกนี้มันอยากจะไม่รู้มากๆไงแล้วกูแปลงร่างแบบเศรษฐกิจพอเพียง
เฮียมึงอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
ฮะ
เวทตู้เฮียไม่สนใจตุ๊ดเล่นกัน
ร้องดิกูไม่ใช่ VS ตู้ครับกูยิงเขาได้กูเอามายัดตู้กูไม่เล่น VS ไงกูเล่น 4.7 เซตลูกรักกู เฮ้ย โอ้โหมันบางยังอะ โอเคมาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศนี่เข้าสู่ตึกแบบว่าหลายชั้นเล่นแบบว่าสมัครเกงพุงไก่
มึงอัดคลิปดิมึงอัดคลิปดิตอนเนี้ยมึงอัดคลิปดิตอนเนี้ยมึงอัดคลิปดิ อัดอยู่ครับน้อง เอออัดไปเลย
ก็
โอ้
ใช้ร่วมกลุ่มด้วย
พี่อ่ะอยากเห็นน่ะ
มีประเด็นไอ้นี่กันแน่เลยว่ะ
ลงให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะพี่ผมอยากเห็นน่ะ
อยากดูด้วยมันเกิดอะไรขึ้นวะ
โหดเกินไอ้เหี้ยโหดจัดเลย
แสดงว่านั้นได้ไฮไลท์เหรอ
โคตรตึงเลยเหี้ยนี่
มาดิเดี๋ยวกูสยบมันให้เดี๋ยวกูสยบมันให้ ได้ป่าวะไม่รู้มันเล่นกี่คนอะ โอ้กาลิวด้วยนะทุกคนไอ้เหี้ย ไม่ให้เขาโหดได้ไงอ่ะเขาจับกาลิว นี่ไงแต่เดี๋ยวกูสยบมันให้ไงไอ้เหี้ยกาลิวมา fucking bitch อยู่ในมือกู ไอ้สัตว์ แล้วมึงใครมึงไม่ใช่ส่วนหนึ่งของกูครับไอ้เหี้ย ตอนกูล้มไม่มีใครก้มดูไอ้สัตว์ กูต้องลุกขึ้นยืนด้วยตัวของกูจากนั้นกูเริ่มคิด แล้วกูตัดมันทิ้งอนาสโมกมาวีด
โหยเหี้ยเอ้ยโดดพลาด
<laughs> Be here for so long อยู่ที่นี่อ่ะ And that's how we go go อ่ะกูไม่อยากจะทนอ่ะเคยเกิดเป็นคนจนอ่ะพอละไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนดูด่า พี่เป็นเหี้ยอะไรครับ <laughs> เราผมพี่ก็แบบหาเล่นให้มันแบบ ทำไมมาตัวปิวงั้นนะ กูว่าแล้ว วัยรุ่นตึกมันมาตัวปิวอย่างนี้มันมาไม่ได้ครับมึงมีตู้ใช่ไหมมึงเล่นตู้ใช่ไหมมึงควักออกมาให้หมดนะ วัยรุ่น แล้วเราคุมตึกอย่างนี้มันชิลไหมล่ะทุกคน มันชิลแล้วเราแบบสไตล์โซลิโซรวย ผมกลัวคนดูดูแล้วไม่อินว่ะ แต่ก็ช่วยเข้าใจผมหน่อยนะ มันก็แบบมันมี GC อ่ะไอ้นี่ไม่เข็ดมาดิ อีกสักรอบไหมล่ะฮะ เพื่อนมึงไปแล้วหนึ่ง มึงจะเอาอะไรมารอดให้วัยรุ่น1 vs 1แบบชาร์จกูเหรอ นี่อะเฮ้ยแต่มันใส่สุดอยู่นะ respect respect bro มึงขึ้นมาแบบว่าเหนือมนุษย์จัดไอ้เหี้ยแบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะจะขึ้นกูจะขึ้นทำไมเหรอ เฮ้ยกูชอบว่ะเอาแบบ สัตว์อะไรเด้งเนี่ย โอ้หัวใจจะวายเหี้ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ทำไมพอผมมามันเงียบกันวะมันไม่พูดวะ ไอ้เหี้ย โอเคเราอาจจะยังแบบตึงไม่พออันนั้นมันอาจจะได้แบบไฮไลท์แบบขั้นเทพมันเลยขอดูคลิปกันเลยนั่นน่ะ แต่ไม่เป็นไรเรารวบมันมาละ โอ้ทุกอย่างมันเงียบไปหมดเลยว่ะทุกคนไอ้เหี้ย แป๊บนึง มันคือ น่ารำคาญแท้ล่ะไอ้ห่า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ทุกอย่างมันเงียบสงัด กูยืนอย่างนี้ด้วย ทำเสียงตีนให้มันน่ากลัวหน่อยละกันไอ้พวกแต่ผมว่าไม่เขาไม่เล่นฟังเสียงแน่เลย เขาก็เล่นแบบชิวๆอ่ะเจอก็ช่วยกันบอกอ่ะเพราะว่ามันแบบเนี่ยเห็นปะ แบบว่ากูแค่ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะอย่างเงี้ย แต่อย่าให้กูได้พูด มึงไม่ได้มาจากนู่นมึงไม่ได้มาจากฮูด นาม eating good เดินออกมาจากคูปดิ นี่ไงเดินออกมาจากคูป โอ้ ไอ้เชี่ยนี่วัยรุ่นเฮ้ย โอ้ย โอ้ยจะได้ไฮไลท์แล้วว่ากดผิดอ่ะโอ้ ทุกคนเอามีดมาตัดแขนผมดิโอ้ มาไอ้เชี่ย มึงไม่ได้มาจากนู่นไอ้สัตว์ Now I'm eating good การที่พวกมึงคุมกันอะ กูจำเป็นต้องไปไหมไม่ต้อง เฮ้ยหรือว่ามันนัวกันวะไม่อะ ไม่สนใจเราต้องมีแบบว่าความมุ่งมั่นของเรานะครับทุกคน ที่จะไปอยู่บนจุดสูงสุด สัตว์รู้ดีอีก มันคงไม่ช้าหรอกเนาะ ดูจากสมการแล้ว การเล่นแบบนี้มันก็แบบใครขึ้นมาก็ เหมือนฆ่าตัวตายอะไรอย่างงี้ป่ะยกเว้นมันเอาเอ้ยมันอาจจะเอาสไนไปล็อกก็ได้นะแล้วก็ชาร์จ ป้ายไปเด่นเป็นไปได้ไหม ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เนี่ย เอาสไนไม่ดี เอาสไนไปล็อกอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยแต่ผมก็สู้ไม่ได้เลยแหละอย่างนั้นอ่ะอย่าทำเลย เอาสไนมาชาร์จกูดีเออ <laughs> เจ็บปาก รู้ว่าเจ็บกูก็เอาลิ้นไปแตะให้มันเจ็บนะไอสัตว์โรคจิตปะเนี่ย เอ๊ะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นพวกกันหมดนะ ก็แสดงว่ามีประมาณ 4-5 ตัวเลยวะ โอเคมันเดินออกมาจากคูบแล้วทุกคน รออีกนิดนึงคนเรามันแบบว่าการที่จะเป็น200 IQ อ่ะต้องใจเย็น
อุ้ยเพชรมาฮัลโหลตีหน่อย เพื่อนตีกันเปล่า ฮัลโหล ตีกันไหม
ดูครับการเล่นแบบ200 IQ ห่วยเอ้ย200 IQ บ้านพ่อมึงดิ20 IQ นะครับขอแก้คำพูดใหม่
เพื่อนตีกันไหมครับ
เฮ้ย มาดิกูแค่ไม่อยากจะพูด ไอ้เหี้ยฟุก หลอกหลอกหลอกคมคมสไนพี่คมอยู่ ปะพอ ทุกคนผมขอพัก 4.7 4.8 ไว้ก่อนนะอันนี้ผมถอดมาโคละลบออกหมดเรียบร้อย
นี่ดีกว่าพ่อหนุ่ม
ขอหาเล่นชิว ฟามัส ผมขอพูดอะไรบางอย่างนะครับ จะพูดแค่ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะพูดแค่รอบเดียว คือผมอะจะเริ่มทำการบล็อกพวกช่องที่แบบมาปั่นหรือว่ามา ไม่ใช่คำว่าปั่นดิ ปั่นได้แหละ สนุกสนุกขำๆอะผมโอเค ผมจะบล็อกพวกช่องที่แบบกลัวโดน SVD ยิง พวกที่แบบเม้นเชิงแง่ลบอะครับ เม้นอคติ toxic อะไรพวกนี้
บ้านแคมป์บ้านแคมป์บ้านแคมป์
ผมรู้สึกเก็บไว้ไม่มีประโยชน์
มาไปเลยเดี๋ยวปิดลงให้
ช่องเราก็เป็นช่องเล็กๆ
ปิดลงแล้วไปเลย
สมัครมาใหม่ทำตัวเหมือนเดิมหรืออะไรอย่างงี้ ผมก็บล็อกอีกนะครับ รู้สึกว่าแบบเก็บไว้ไม่มีประโยชน์ แล้วก็อธิบายไปก็เหมือนมันไม่ได้สนใจอ่ะ มันหาว่าหัวร้อนด้วยซ้ำ ทั้งที่อธิบายอ่ะเนี่ยผมว่าผมก็เล่นได้นะ มือสด ตั้งเนี่ยผมเล่นได้นะครับ สไตล์ of God ก็คือมันต้องเอาง่ายมันเป็นสไตล์อ่ะ เราไม่ต้องเอาแบบว่าปั๊มสุด ตั้งสุด ไวสุด ยิงลั่นสุด ไม่จำเป็น
มันแคมป์สามตัวเลยอ่ะ
มีสไตล์การเล่นนะครับ ถึงไหนแล้ววะเมื่อกี้ ต่อกัน เดี๋ยวมันค้างในอารมณ์ ถึงเรื่องบล็อก ผมก็จะบล็อกจริงนะครับ มาใหม่กี่ทียังไงผมก็บล็อก
หมดแล้วเพื่อนหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ผมก็จะเก็บไว้แต่
สวยสวย
คอมเมนต์ดีๆ
หมายถึงยาหมดไอ้เหี้ย
กำลังใจดีๆ
มันแบ่งมั่ง
ชิลๆอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่าสิ่งดีๆอ่ะผมจะเก็บด้านบวกไว้อ่ะ ช่องผมอ่ะ
ไม่แคมป์มีอ่ะมีปะ
ไม่รู้อ่ะ
มี
แป๊บนึงนะ จะได้ไฮไลท์300ใหม่3ตัวเฮียมาดิ มาฟักจัดกู ก็คือผมจะเก็บไว้แต่กำลังใจดีๆ สิ่งดีๆอะครับ เอาง่ายๆ
รับพี่หน่อยรับพี่หน่อยน้องเราเล่นด้วย
นะครับ
คิเช่นเดี๋ยวตีให้งั้นยิงมันก่อนยิงกันตัวนี้ก่อนเอาเพื่อนกันเอาพวกกันเหรอโทษทีชิบหายแล้วโอ้โห
อยู่กับคนที่เขารักเราดีกว่า
เฮลมีไอ้กระเป๋าลงมือกันกระเป๋าไม่ยิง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 หลอกเล่น
ขอบคุณ ทุกคนนะครับ ที่แบบว่า support หรือเข้าใจอะไรในผม คือผมพยายามอธิบายแล้วบางคนแบบเหมือนมันไม่ได้เข้าไม่ได้ไม่เข้าใจหรอก มันเข้ามาปั่นเข้ามาอะไรมากกว่า หรือไม่ก็มึนอ่ะใช้คำนี้เลย ผมบล็อกหมด ผมบล็อกไม่เลี้ยง ผมพูดแค่นี้แหละ ถ้าผมเจออีกหรืออะไรตั้งแต่คลิปนี้ลง ผมจะเก็บแต่สิ่งดีๆนะครับ จะไม่เสียเวลาหยุดหรือไปอะไรกับใครทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าลองไปแล้วมันไม่ work เลยอะ คนในเซิร์ฟไม่ค่อยเยอะ มันเป็นเรื่องที่แบบว่าไร้สาระมากนะจริงๆอ่ะบางทีอ่ะอย่างเรื่อง macro เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เชี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ TS ผมแบงค์เอ็ก ซื้อเมาส์มาไม่ได้เมาส์ macro ไม่ได้ดีเลิศเลออะไรเหมือนของผมหรอกไม่ได้เมาส์ บลูทูธไม่ได้เมาส์ wireless อะไรอะ ไอ้เหี้ย ได้กำไรจากเมาส์ไม่รู้กี่สิบเท่า
ลุยอามอน บังไข่ อย่ายิงนี่
จะหาว่ามีแต่ TS มึงเหรอ TS อื่นก็มี ไอเกอร์ TS เกอร์ ไอเบลเล่นเก่ง MK ใช่ไหมล่ะ ก็ได้กำไร เบลก็ไม่ได้ใช้ผมก็คิดว่าเบลไม่ใช้เมาส์ดีอะไรขนาดผม
โอ้ชอบคิดเลยเว้ย มาแคมยิง
แต่ก็เป็นเมาส์ macro เหมือนกันก็ใช้ macro
มาเก็ตก็มี
ได้กำไรไปไม่รู้กี่สิบเท่า แต่ผมไม่เปิดเผยตังค์ว่าน้องผมได้กันกี่หมื่นกี่แสนอะไรเงี้ยผมไม่เปิดไม่ใช่เรื่องครับผมก็จะพูดแค่นี้ก็ไปคิดเอา
สนามภาพ
ต้องยอมศิโรราบให้กับฟาร์มาร์แบบแม่งรัวจัดเลย
เออจริง
ฟามาใครฟามากูอ่ะมันร้องใครวะน่ะ
แข่งไว้เพื่อนแข่งไว้
คงเป็นไม้บรรทัดเลยที่ปืนสุดยอดกล้วยทอด10 ถุงไอ้เหี้ย
เกินไป ไม่ตรงหรอกเมื่อยมือนะ
เอ๊ะ โดนลุมเย็ด
อย่าคลิกเมื่อยมือเด้อทำมาเล่นแบบ
มือแตกเลยเมื่อยมือไหมล่ะ <laughs> ไอคนนี้บอกกูเกี่ยวอะไรเนี่ยไอสัตว์เอ้ยยิงมือกูแตก หาชิวครับ
ฮันแน่
ลองคิดอะไรเยอะผมก็ถือซะว่าผมมาปลดปล่อยสักคลิปนึง ต่อจากนี้ก็จะไม่มีอีกแล้วนะครับ
ให้ยิงกู บนอู่
การมาพูดเรื่องอะไรแบบเนี้ยไร้สาระบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องควรมาพูดมาบอก
เสียงปั๊มยาเสียงคอกูหักไอ้เหี้ยปั๊มยาดังแก๊กไอ้เหี้ยเดินมา
มันควรคิดได้
หลังเข้าแล้วเพื่อน กูช่วยยิงไม่ได้หรอเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยไม่น่ารอดว่ะทุกคน คุณรอดไอ้เหี้ยเอาดิตั้งลำ
ไอ้เหี้ยไม่ตายเหรอ
ผมไม่ได้มีความคิดจะเปลี่ยนสังคมเกมอะไรอย่างนี้ด้วยแหละคือไม่ได้มีความอะไรอย่างนั้นอะคือมันเป็นมายังไงผมก็ตามอย่างนั้นเลยอะอย่าง
อะไรวะเนี่ย
เกมวาโลอย่างเงี้ย
หวังว่า
ก็ไม่มีนะมาโคแต่เทสผมก็
เข้ามา ชิบหายละ
อิม เรเดียนคันส่วนมากนะครับ
เฮ้ยมันเดินมาแล้วข้ามหด มันแคมป์เนี่ยเดี๋ยวไปชาร์จเองไม่ต้องห่วง
แต่อย่างเกมวอซีอย่างเงี้ยมันใช้กันก็ใช้นะครับผมไม่ได้เป็นแบบแนวแบบ เฮ้ยทุกคนหยุดนะเว้ยกูรณรงค์นะเว้ยอย่าใช้เลย เป็นไปไม่ได้ครับ ไม่ใช่สไตล์ผม ทำไม่ได้ด้วยแหละมาขนาดนี้ละ อยากให้เข้าใจนะครับที่พูดเนี่ย
เฮ้ยนาย ข้างหลัง
แล้วเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะมีเด็กบางคนบอก
เฮ้ย ลุมมันช่วย อะไรนะหนึ่ง
พี่ก็ไม่ต้องใช้คนเดียวสิครับมันจะไปยากอะไรโอ้ยมันจะไปยากอะไร
สอง
เองเห็นว่าในคลิปพี่มันง่ายไปซะทุกอย่าง มันไม่ได้ง่ายอย่าง ที่เองเห็นนะเว้ย เชี่ยพูดไปก็เท่านั้นอะ ก็ตามนั้นนะครับผมเอาจริงนะเริ่มตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่คลิปนี้ลงอะ
เชี่ย ไปหลังมาแล้วเฮ้ยเต็มเลยโปรเทค
เป็นตัวล่อเป็นตัวล่อ ย้าย
เล่นยากว่ะไอ้เหี้ย
เซิร์ฟย้ายเซิร์ฟ
ย้ายไหนอะ เฮ้ยกู7 ปีไม่ต้องห่วง
มันแตกผมรอบมันไม่ค่อยตีไม่ค่อยอะไรเลยเนาะ พูดถึงเรื่องตีละ อยากโดนตี
ฮัลโหล
อยากได้ไฮไลท์ในบ้านเนี่ย เยอะๆมันเท่ดิ
ใจเย็นเย็น อุ้ย โอ้จะตายจะตาย ไอ้เหี้ยต้องลมอ่ะ
เว้ยเล่นพลาด
ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยขนาดเนี้ยไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วถ้ากูมึงเข้ากันขนาดนั้น
เออไม่ตายก็ไม่รู้นะ
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
แม่งมันเล่นโหดมาตั้งนาน
หดอยู่หดอยู่หดอยู่
เจอกันใหม่ครับ
พวก
หายไป กูอยากหายไปและไม่มีใครเห็นแต่ไม่สามารถหายไปเพราะในความจริงกูยังมีคนข้างหลังและกูคือคนข้างหน้ากูต้องเดินไปวันพรุ่งนี้วันข้างหน้า